สวัสดีค่ะ พบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ กับช่วง RENTHai Property Tour ค่ะ และตอนนี้นะคะหนึ่งยืนอยู่บนสระว่ายน้ำนะคะ โครงการสไตล์รีสอร์ทนะคะทำเลจอมเทียนค่ะ ก็คือชื่อโครงการ Laguna Beach Resort สาม นะคะ เป็นโครงการสไตล์มัลดีฟค่ะค่ะ พื้นที่โครงการนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ กว่า สิบหก ไร่นะคะ พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ มากกว่า ห้าพัน ตารางเมตรเลยนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะหนึ่งจะพามาชมโครงการสวยๆ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมห้องตัวอย่าง หรือว่าห้องพักอาศัยนะคะ จุดสำคัญของที่นี่เลยนะคะ เป็นส่วนกลางพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะสระว่ายน้ำสองชั้นนะคะ ที่หนึ่งอยากให้นะคะ ทุกท่านนะคะได้เข้ามาชมวิดีโอของเราค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ก็คือจุดตรงนี้ค่ะ ลมพัดเย็นตลอดเลยนะคะ และบนนี้นะคะไม่ได้มีแค่เฉพาะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ บนสระว่ายน้ำชั้นสองค่ะ ยังมีห้องซาวน่านะคะ ที่แยกสำหรับชายและหญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหนึ่งกำลังจะพาไปชมซาวน่านะคะของทางโครงการนะคะ ซึ่งซาวน่าที่นี่นะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถนั่งได้ถึง หก คนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จุดสำคัญของที่นี่นะคะเขามีซาวน่าให้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรานะคะ รู้สึกว่าเราได้มาพักผ่อนได้มาผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ และที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่เฉพาะสระว่ายน้ำชั้นสองนะคะ ยังมีสระว่ายน้ำชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่จะเป็นอาคารคลับเฮาส์ของโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลงนะคะ ไปชมในส่วนของฟิตเนสของโครงการ แล้วก็ยังมีห้องโยคะห้องสันทนาการเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะหนึ่งอยู่ภายในโซนของฟิตเนสแล้วนะคะ ฟิตเนสที่นี่นะคะ เครื่องเล่นครบครันมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะดูเครื่องเล่นต่างๆนะคะ แล้วก็เราสามารถออกกำลังกายนะคะ เพื่อ take view สระว่ายน้ำด้านนอกได้ด้วยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ตรงสระว่ายน้ำตรงนี้จะเปิดไฟสวยงามมากๆเลยค่ะดูค่ะ เครื่องเล่นครบครันขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็คือไม่ว่าคุณจะมาผ่อนคลายแล้ว คุณยังได้มา relax ออกกำลังกายที่นี่ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะครบครันมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องนะคะที่เป็นห้องสันทนาการนะคะ ข้างๆห้องฟิตเนสด้วยค่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ นี่นะคะเป็นห้องสันทนาการนะคะ จะเป็นห้องโยคะก็ได้ก็คือนะคะ เราสามารถนะคะจ้างครูโยคะครูสอนเต้นหรือว่าอะไรมาใช้งานห้องนี้ได้เลยนะคะ มีโต๊ะปิงปองด้วยนะคะ มีในส่วนของลูกบอลนะคะ ที่ให้เรา ออกกำลังกายเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ โหห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถมาใช้งานได้แบบ ห้าหก ท่านได้เลยนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เป็นไงคะ เมื่อกี้มองเห็นวิวสระว่ายน้ำชั้นหนึ่งแล้วนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสระว่ายน้ำชั้นหนึ่งนะคะจะขนาดใหญ่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันเลยเพราะว่ามีโซนหลากหลายมากๆเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะหนึ่งอยู่นะคะโซนสระว่ายน้ำชั้นหนึ่งแล้วนะคะนะคะโซนตรงนี้นะคะเป็นโซน main หลักๆเลยค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะตรงช้างตรงนี้ค่ะจะมีน้ำตกนะคะที่สวยงามมากๆเลยค่ะตอนกลางคืนเหมือนที่หนึ่งพูดเลย จะเปิดไฟนะคะ เป็นไฟสีฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ ยังไม่จบเพียงแค่ตรงสระว่ายน้ำโซนนี้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูตรงนี้อีกดู เนี่ยค่ะสระว่ายน้ำยังทอดยาวขนาดใหญ่นะคะ มาถึงมุมตรงนี้เลยค่ะ แอบมีอ่างจากุชี่ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ลูกบ้านนะคะมาผ่อนคลายเพิ่มเติมได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นะคะยังมีมุมนะคะ เป็นหาดทรายเทียมค่ะ ขนาดใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ จะชอบโซนนี้เป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็มาเล่นสไลเดอร์กันตรงนี้นะคะ สนุกมากค่ะเนี่ยค่ะ โซนหาดทรายเทียมนะคะ ไม่ได้มีแค่แบบเป็นทรายนะคะ ยังมีพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ให้ผู้ปกครองได้นั่งเล่น ดูบุตรหลานด้วย แล้วก็ยังมีหาดทรายเทียมโซนตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ดูวิดีโอมานะคะ ก็คงต้องการสอบถามใช่ไหมคะว่าที่จอดรถที่นี่นะคะ เพียงพอต่อการอยู่อาศัยหรือไม่นะคะ ค่ะที่จอดรถที่นี่นะคะ ก็คือตามมาตรฐานเลยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีที่จอดรถนะคะ ชั้นใต้ดินถึง สาม ชั้นนะคะ แล้วก็ใครที่อาศัยนะคะอยู่ในอาคารข้างในนะคะ ก็คือยังมีที่จอดรถรอบอาคารอีกนะคะ ให้เราได้เดินเข้าในตึกได้สะดวกสบายเลยค่ะ พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ที่จอดรถก็ขนาดใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะโซนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโซนศาลาพักผ่อนนะคะค่ะระหว่างเดินไปนะคะ ก็จะมีศาลานะคะ เป็นจุดต่างๆนะคะ ให้ทุกท่านนะคะได้มานั่งอ่านหนังสือฟังเพลง จะมาดู YouTube ดูหนังนอนเล่นที่นี่นะคะ เสพบรรยากาศที่แบบเขียวขจีแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยโซนตรงนี้ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ค่ะและโซนด้านหลังนะคะที่เห็นนะคะก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะคะสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ทุกคนได้เห็นแล้วว่าขนาดใหญ่และน่าอยู่อาศัยขนาดไหนนะคะ ทุกคนคงอยากเห็นห้องพักอาศัยของที่นี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะพาขึ้นไปชมห้องพักอาศัยทั้งสตูดิโอและเป็นแบบหนึ่งห้องนอนเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนสำหรับห้องตัวอย่างนะคะหนึ่งพามาเริ่มกันที่ห้องตัวอย่างหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ขนาด สี่สิบ ตารางเมตรค่ะเนี่ยค่ะในส่วนของขวามือของหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น built-in นะคะ ห้องครัวนะคะ ซึ่งมีฮูดดูดควันมีเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ ที่เป็นในส่วนของอุณหภูมิปรับได้น้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนโรงแรมเลยค่ะ ค่ะโซนฝั่งนี้นะคะจะทำเป็นในส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็จะมี living area ตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะได้นั่งดูทีวีนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ได้นะคะ standard จะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะก็คือชุดครัวนะคะ built-in ครัวแอร์สองเครื่องนะคะแล้วก็ห้องสุขภัณฑ์ค่ะมุมตรงนี้นะคะทางโครงการนะคะปรับให้เป็นในส่วนของมุมห้องทำงานนะคะสำหรับใครที่มองหาคอนโดไว้ตากอากาศแล้วก็มาทำงานด้วยที่นี่ก็น่าสนใจกันเลยนะคะค่ะภายในห้องนอนนะคะเนี่ยค่ะภายในห้องนอนนะคะสามารถวางเตียงนะคะจะเป็น king size หรือว่า queen size ก็ได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเขาวางเตียงเป็นขนาด king size ไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะที่แยกในส่วนของโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะก็คือเป็นสัดส่วนมากๆเลยค่ะมี built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ค่ะและที่นี่นะคะพิเศษนะคะมีระเบียงด้านหลังห้องด้วยนะคะระเบียงกว้างเลยค่ะพร้อมประตูบานเลื่อนนะคะที่เป็น double เลยค่ะก็คือถ้าเราปิดเข้ามานะคะจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกค่ะ ค่ะสำหรับห้องตัวอย่างห้องนี้นะคะเราจัดไว้ในส่วนของโซนชั้นหนึ่งนะคะสามารถเดินไปสระได้ด้วยค่ะ ระเบียงขนาดใหญ่เลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะหนึ่งอยู่ภายในห้องนะคะอีกหนึ่งห้องนะคะเป็นห้องสตูดิโอนะคะขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะถ้าเดินเข้ามาภายในตัวห้องนะคะจุดแรกที่ทุกคนจะเห็นเลยนะคะก็คือจะเห็นเป็นในส่วนของครัว built-in นะคะก็คือมีในส่วนของเตาไฟฟ้าให้มี hood ดูดควันให้นะคะแล้วก็มีในส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะมีอุณหภูมิน้ำร้อนเย็นเหมือนกันค่ะข้างบนนะคะก็ยัง built-in ในส่วนของที่ใส่ของต่างๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของซ้ายมือของหนึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะแบ่งสัดส่วนให้อย่างชัดเจนเลยค่ะโซนเปียกโซนแห้งอุณหภูมิร้อนเย็นภายในตัวเหมือนเราพักอาศัยที่โรงแรมเลยค่ะ ค่ะและโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโซน living area นะคะหรือเป็นในส่วนของวางเตียงนะคะเรายังสามารถวางโซฟาเพิ่มเติมด้วยนะคะจะเป็นเตียง king size queen size ได้เลยนะคะ ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะก็ยังเป็นในส่วนของระเบียงนะคะจะเป็นระเบียงแบบยาวเลยนะคะแล้วก็ประตูค่ะเป็น double นะคะก็คือป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยค่ะ ค่ะระเบียงนะคะให้เรานั่งชิลๆนะคะข้างหลังห้องได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมนะคะโครงการขนาดใหญ่สวยมากๆเลยนะคะส่วนกลางจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะราคาที่นี่นะคะบอกไว้เลยนะคะว่าเป็นโครงการสไตล์รีสอร์ทนะคะที่ราคาเริ่มต้นเพียงล้านต้นๆเท่านั้นนะคะแถมทำเลยังสะดวกสบายด้วยค่ะทางเข้าออกนะคะสามารถเข้าฝั่งเทพประสิทธิ์ได้เลยหรือว่าเข้าฝั่งจอมเทียนสายสองนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะห่างทะเลเพียงเก้าร้อยเมตรค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกรายรอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนะคะแล้วก็มีร้านอาหารชื่อดังต่างๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการพักผ่อนการเดินทางนะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะถ้าใครนะคะสนใจเป็นเจ้าของคอนโดสไตล์รีสอร์ทที่นี่นะคะก็สามารถติดต่อ RENTHAI Pattaya เข้ามาได้เลยนะคะและฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนว่าทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์วิดีโอของหนึ่งด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ RENTHai Property ของเราไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ไว้นะคะ เราจะมีวิดีโอนะคะคอนโดนะคะต่างๆในพัทยานะคะ มานำเสนอทุกท่านอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งขอลาไปก่อนนะคะ รอชมวิดีโอหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูที่ไหนจะตื่นตาตื่นใจกว่านี้ไหมนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ